One News ตรงไปตรงมา
และวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่นานาชาติค่ะได้มีการประชุมหารือร่วมกันนะคะเพื่อที่จะหาทางออกเกี่ยวกับการจัดการผู้อพยพชาวโรฮิงญาไทยเองก็เป็นเจ้าภาพในการประชุมวันนี้ด้วยนะคะที่มีชื่อการประชุมว่าการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียจัดขึ้นที่โรงแรมอนันตราค่ะ
อืม ครับ ครับซึ่งการประชุมในวันนี้นะครับจะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะครับเราจะไปติดตามกับรายงานสดของคุณธัญธรสารสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณวิลาสินีคุณอติรุธคะสำหรับการประชุมในช่วงเช้าวันนี้เรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากนานาประเทศรวมถึงองค์กรระหว่างประเทศที่มาติดตามการประชุมอย่างใกล้ชิดเลยนะคะส่วนประเด็นช่วงเช้าที่พูดคุยกันนั้นก็ยังคงเน้นในเรื่องของการให้แต่ละประเทศนั้นได้ชี้แจงถึงปัญหาที่เขาพบมานะคะรวมถึงแนวทางการแก้ปัญหาค่ะซึ่งพบว่าหลายๆประเทศนั้นมีความเห็นตรงกันค่ะว่าปัญหาหลักของในเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์ค่ะ พลเอกธนศักดิ์ประติมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะตัวแทนประเทศไทยได้ขึ้นกล่าวขอบคุณตัวแทนรัฐบาลในประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็องค์กรต่างๆที่เข้ามาสังเกตการณ์นะคะเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียของชาวโรฮิงญาที่ดูเหมือนว่าไทยเมียนมาอินโดนีเซียและมาเลเซียนั้นจะถูกโยนให้ทำหน้าที่รับผิดชอบดูแลคนเหล่านี้และนี่ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่ทุกประเทศนั้นต้องมาประชุมหารือร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหานี้ซึ่งการประชุมครั้งนี้มีเป้าหมายหลักก็เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ที่เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานนะคะซึ่งที่ผ่านมานั้นไทยนอกจากจะช่วยเหลือชาวโรฮิงญาตามหลักมนุษยธรรมแล้วก็ยังมีการจัดทีมสืบสวนหาข้อมูลของขบวนการค้ามนุษย์ด้วยเพื่อยับยั้งขบวนการนี้อย่างถาวรค่ะและขณะนี้ก็มีชาวโรฮิงญากว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนที่เรียกได้ว่ายังอยู่ในความดูแลของทางการไทยนะคะ ขณะที่ตัวแทนของรัฐบาลจากประเทศเมียนมานั้นก็ระบุค่ะว่าชาวโรฮิงญาที่อยู่บนเรือนั้นล้วนแต่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์และผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแต่รัฐบาลเมียนมาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะแล้วก็ร่วมมือการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็ไม่อยากให้โยงนะคะว่า เมียนมานั้นเป็นต้นทางของปัญหาที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับบังคลาเทศค่ะซึ่งถูกมองว่าเป็นหนึ่งในประเทศต้นทางที่ชาวโรฮิงญาอพยพออกมาแล้วก็ต้องการไปประเทศที่สามเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีกว่าซึ่งตัวแทนของรัฐบาลบังคลาเทศก็ยอมรับค่ะว่าจากสถานการณ์ข้างต้นนะคะทำให้ปัญหาการค้ามนุษย์นั้นรุนแรงมากขึ้นค่ะผู้อพยพยอมพวกเขานั้นต้องการย้ายถิ่นที่อยู่ไปประเทศที่สามแต่สุดท้ายก็ถูกนายหน้าค้ามนุษย์นั้นหลอกให้ลงเรือ การประชุมที่จัดขึ้นครั้งนี้นอกจากประเทศต่างๆแล้วนะคะ องค์กร ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แล้วก็ ไอ โอ เอ็ม นะคะ ซึ่งมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาการย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้ ก็ได้แสดงความเห็นในด้านบวกค่ะว่าที่นานาชาติมาร่วมประชุมหารือกันนั้น เพื่อหาแนวทางการแก้ไขและทางออกของปัญหาผู้อพยพชาวโรฮิงญารวมถึงการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ พวกเขาหวังว่าจะมีการร่วมมือกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ ที่สำคัญพวกเขาคาดหวังว่าการประชุมครั้งนี้จะนำไปสู่แผนการปฏิบัติงานจริง และการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนในอนาคต ขณะที่นางแอนริชาร์ดผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฝ่ายประชากรผู้ลี้ภัยและอพยพสหรัฐอเมริกาก็ได้กล่าวชื่นชมไทยนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพการประชุมครั้งนี้ เพราะปัญหาการค้ามนุษย์นั้นไม่ใช่ปัญหาระดับประเทศอีกแล้ว แต่เป็นปัญหาที่นานาชาติทั่วโลกนั้นต้องเข้ามาร่วมกันแก้ไขค่ะ ซึ่งทางการมาเลเซียก็ระบุด้วยนะคะว่า ในเดือนหน้านั้นอาจจะมีการประชุมของสี่ประเทศคือไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และพม่าเพื่อวางกรอบแนวทางการช่วยเหลือชาวโรฮิงญาอย่างเป็นรูปธรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ และล่าสุดนั้นท่านธนศักดิ์นั้นเพิ่งจะแถลงข่าวจบลงไปนะคะ ซึ่งเนื้อหาหลักๆนั้นก็จะเป็นในเรื่องของหัวข้อการประชุมในวันนี้ค่ะ และดูเหมือนว่าการประชุมในวันนี้น่าจะในช่วงเช้าแม้จะยังไม่มีความชัดเจนถึงแนวทางออกแนวทางการแก้ไขแต่คาดว่าในช่วงเย็นวันนี้ประมาณ สิบหกนาฬิกาน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการหารือของหลายๆประเทศค่ะว่าพวกเขานั้นน่าจะมีทางออกในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็ในเรื่องของผู้อพยพชาวโรฮิงญายังไงค่ะ คุณวิลาสินีคุณอติรุธคะ
ค่ะขอบคุณคุณธัญธรสารสิทธิ์นะคะก็รายงานจากโรงแรมอนันตราสยามอันนี้อยู่ที่โฟร์ซีซั่นเก่า
ครับ
นะคะถนนราชดำริก็มีการพูดคุยกันจนถึงตอนเย็นแต่นี่ถือว่าเป็นเวทีใหญ่นะคะเพราะว่าเป็นเวทีที่มีตั้งแต่ประเทศต้นทางเป็นประเทศกลางทางแล้วก็รวมถึงประเทศปลายทางที่มีการหารือกันแล้วก็มีกลุ่มองค์กรต่างๆนะคะระหว่างประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกา
อืม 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 ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่มาเป็นผู้สังเกตการณ์ด้วย
One News ตรงไปตรงมา